น้อยคนที่จะไม่รู้จักเกม co-op ยิงซอมบี้ horde สุดมัน จากค่ายที่ไม่เคยนับเลข 3 เลยสักที นั่นก็คือ Left 4 Dead ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกมนี้ก็ไม่มีท่าทีจะหมดความนิยมลงไปเลยสักนิดทำให้เกมนี้เนี่ยกลายเป็นตำนานในยุคของมัน และทีมที่อยู่ภายใต้ความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยก็คือทีม Total Rock Studio เป็นทีมเกมเล็กๆ ที่แสดงให้เห็นว่าค่ายนี้แม่งมีของทำออกมาถึงตั้ง 2 ภาค และก็รุ่งทั้ง 2 ภาคเลย แถมเกมนี้เนี่ยยังมีเวิร์กช็อปหรือแหล่งรวม mod ของเกมทำให้ community เกมนี้นะครับอยู่ได้มานานจนถึงทุกวันนี้ และดูท่าทีแล้วน่าจะหมดความนิยมยากนะเกมนี้ แต่พอเห็นทิศทางของ Total Rock Studio จากผลงานเกมหลัง Left 4 Dead 2 เนี่ย ยิ่งทำให้แฟนๆเกมค่ายนี้เนี่ยหน้าเบี้ยวไปตามๆกัน ไอเกม Evolve เนี่ย ตัวดีเลย คอนเซปต์เหมือนจะน่าสนใจนะ แต่คอนเทนต์เกมน้อยมาก เหมือนทีมนี้เขาจะเห็นความสำเร็จจากเกมแนว 1v4 นะครับ อย่างเช่น Dead by Daylight แล้วก็อยากลองทำตามบ้าง ผลสรุปก็คือเกมตาย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อ Evolve State 2 แล้ว แต่ก็เรียกว่าแทบไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง พอผ่านมาอีกหลายปีเนี่ย เหมือนทีม Total Rock Studio เขาต้องการที่จะแก้มือตัวเอง โดยการกลับไปเป็นสิ่งที่พวกเขาเป็นตั้งแต่แรกนะครับ และเกมนั้นก็คือ Back 4 Blood เรื่องราวในเกมนี้เนี่ยจะอยู่ในสถานที่สมมุติที่ชื่อว่า Fort Hope ที่เกิดเชื้อไวรัสปริศนาที่ระบาดไปทั่วโลก โดยสาเหตุในการเกิดเชื้อร้ายครั้งนี้เนี่ยคือการทดลองปรสิตที่มนุษยชาติเป็นผู้ค้นพบ และเชื้อเกิดไหลรั่วออกมาทำให้ผู้ติดเชื้อกลายเป็นสิ่งมีชีวิตกระหายเลือดที่ชื่อว่า Ridden เราในฐานะผู้เล่นจะรับบทเป็นหนึ่งใน 8 ตัวละครที่ถูกเรียกว่า Cleaners คอยทำหน้าที่ร่วมมือกับกองทัพทหาร เพื่อหาทางหลบหนีออกจาก Fort Hope และมองหาความหวังใหม่ให้มนุษยชาติต่อไป พล็อตเนื้อเรื่องบ้านๆมากนะ เอาก็จริงในเรื่องเกมนี้นี่เป็นส่วนที่บางเฉียบมากเลย แต่เกมนี้ก็ยังมี cutscene ตามสไตล์เกมในยุคปัจจุบันนะครับ มีบทสนทนาที่แฝงรายละเอียดในแต่ละฉากเอาไว้ระหว่างการเล่นนะครับ ซึ่งพอจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของเกมได้บ้าง แต่หากทีมสร้างต้องการนำเสนอมันให้มากกว่านี้เนี่ย อย่างน้อยก็ควรจะสร้างเรื่องราวแบบผ่านโน้ตหรือ collectible ต่างๆ ก็น่าจะดี แต่น่าเสียดายนะครับ ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย เหมือนในเรื่องเป็นเพียงแค่เนื้อเรื่อง background อ่ะไม่ต้องไปแคร์มันก็ได้นะฮะ อย่างในหน้าเลือกตัวละครหรือหน้าเลือกฉากการเล่นน่ะก็ไม่มีคำอธิบายหรือที่มาที่ไปของประวัติตัวละครเลย ดังนั้นใครที่คิดจะเสพในเรื่องของเกมนี้ก็อาจจะผิดหวังไปสักหน่อยนะฮะ ไปเสพในเรื่องเกมอื่นดีกว่า และหลังจากเราเล่นจบในเรื่องเกมหลักไปแล้วเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับเกมจะยังมีในเรื่องเพิ่มเติมซึ่งมันรูปแบบของ DLC ถ้าใครอยากจะเล่นให้ครบอรรถรสนะครับผมแนะนำให้ซื้อ DLC ในเรื่องมาเล่นด้วย เพราะมันเป็นการขยายในเรื่องต่อจากเกมหลัก แต่ถ้าใครไม่สนในเรื่องอยู่แล้วนะครับก็ซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ครับยิงมันผ่านไปอยู่ดี ด้วยการนำเสนอของตัวเกมนะครับที่เป็นเส้นตรง แต่มีพื้นที่ให้เราได้สำรวจเพื่อสำรวจไอเทมสรรพวุธและตัวช่วยทั้งหลายแหล่ ดังนั้นขนาดของแผนที่ในเกมจึงไม่ได้ใหญ่มากนะครับให้อารมณ์คล้ายๆกับ Left 4 Dead แต่ก็จะมีซอกเล็กซอกน้อยเยอะกว่านะครับเป็นรางวัลให้คนช่างสำรวจ อาจจะกินเวลานิดนึงนะครับแต่มันเป็นผลดีต่อผู้เล่น เราก็จะได้พวกไอเทมหรือสรรพวุธอะไรพวกนี้นะครับเพราะนอกจากการถล่มฝูงซอมบี้แล้วเนี่ยการวิ่งสำรวจให้ครบทุกซอกทุกมุมนะครับก็คือสิ่งที่ไม่น่าเบื่อเกินไป และฉากหรือในการเล่น stage ของเกมนี้นะครับเราอาจจะได้กลับมาที่ฉากเดิม แต่เป็นการเปิดเส้นทางใหม่เพื่อไปสู่ฉากใหม่ทำให้ผู้เล่นบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะมันเหมือนกับเราไม่ได้เล่นด่านใหม่เลย แค่เป็นการกลับมาที่เดิมเพื่อไปหาทางใหม่เฉยๆแต่ความรู้สึกผมมันเหมือนไปแค่ช่วงแรกๆของเกมนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ในด้านคอนเทนต์ของเกมนะครับนี่คือสิ่งที่ถกเถียงกันมาตั้งแต่เกมเปิดตัวแล้วทำไมราคาเกมแนวนี้ถึงแพงจัง มันเป็นแค่เกม FPS Co-op ไม่ใช่เหรอแต่แม้ว่าฉากในเกมนี้นะครับจะมีการย้อนกลับมาจุดเดิมและเปิดเส้นทางใหม่อย่างที่ผมบอกไปก็ตาม แต่ก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับเนื้อหาในเกมนี้มีทั้งหมด 4 act อันนี้ยังไม่รวม DLC นะครับ แต่ละ act ก็จะมี stage ย่อยให้เราได้ลุยกันอย่างต่อเนื่อง และนับรวมแล้วก็จะมีทั้งหมด 33 ด่าน แต่ละด่านจะใช้เวลาเล่นต่างกันนะครับ แล้วแต่ภารกิจหรือสไตล์ของผู้เล่นด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของ gameplay แต่รวมๆแล้วเกมนี้ใช้เวลาเล่นประมาณ 10-11 ชั่วโมง อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า ซึ่งอันนี้แล้วแต่การเล่นของผู้เล่น ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้นับ DLC ในเรื่องเสริมหรือโหมดอื่นอย่าง Swarm PVP <laughs> ไอ Swarm PVP นี่เอาง่ายๆมันก็คือโหมด Versus ใน Left 4 Dead นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะไม่ชอบโหมดนี้กันนะครับทำให้โหมดนี้แทบไม่มีคนเล่นเลย ส่วนใหญ่คนมักจะไปเล่นในส่วนของแคมเปญในเรื่องซะมากกว่า นอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของ supply line ที่ใช้ปลดล็อกการ์ดใหม่ๆ โดยการเล่นซ้ำรวมไปถึงพวก skin ของอาวุธและตัวละครต่างๆในเกมทำให้ replayable ของเกมนี้นะครับส่วนใหญ่จะเอียงไปทาง skin และพวก attachment อาวุธหรือการ์ดของเกมซะมากกว่า แต่เอาเข้าจริง replayable น่าจะเอียงไปทางน่าเบื่อด้วยซ้ำนะฮะ เพราะถ้าเกิดใครเบื่อง่ายเนี่ยรอบเดียวจบก็น่าจะเกินพอแล้วนะครับ ในส่วนของ gameplay หากคุณจะมองว่ามันคือเกมยิงซอมบี้ทั่วไป มันก็ใช่นะครับ เพราะมองดูเผินๆมันก็เป็นแบบนั้น แม้หัวใจของ gameplay จะเล่นง่ายแสนง่ายนะครับ ยิงมันให้หมด หาทางไปต่อจนจบด่าน แต่ทีมพัฒนาเลือกที่จะสรรหาการใส่ระบบต่างๆ เข้าไปในเกม ตัวละครเกมนี้นะครับจะมีความสามารถที่ต่างกันออกไป โดยมีทั้ง passive ที่ส่งผลกับตัวเองเท่านั้น และ team effect ที่ส่งผลต่อทั้งทีม และไม่มีตัวไหนที่ความสามารถซ้ำกัน รวมไปถึงอุปสรรคในแต่ละด่านด้วย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกตัวละครมาดีขนาดไหนนะครับ จัดเซตการ์ดมายอดเยี่ยมเพียงใดนะฮะ เกมก็จะมอบความทุลักทุเลให้คุณอยู่ดี และเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมง่ายนะครับ หากคุณคิดว่าจะเข้ามาเดินชิวๆยิงซอมบี้สบายๆให้จบๆไปนะครับ คุณก็อาจจะคิดผิดไปหน่อยนึง ทุกครั้งที่คุณจะต้องเริ่มเล่นในแต่ละฉากนะครับ ผู้เล่นจะได้บริหารจัดการตัวละครเอง โดยซื้อของจาก Vendor Shop ที่มีการขายอาวุธและของแต่งปืนแบบสุ่ม ส่วนตัวผมเป็นเกมเมอร์สายอาวุธปืนอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ gunplay เกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่ ถึงบางกระบอกมันจะไม่ถูกต้องตาม mechanic ของมันก็ตามนะครับผม <laughs> แต่มันก็เป็นส่วนที่ทำให้ผมยังเล่นเกมนี้ต่อนะครับ <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมประเภทระเบิดกล่องอุปกรณ์กล่องกระสุนนะครับไอเทมเหล่านี้นะครับใช้หน่วยเงินในเกมที่ชื่อว่า copper ในการซื้อนะครับ copper ในเกมนี้สามารถหาได้จากการสำรวจฉากภายในเกม ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับการสำรวจค่อนข้างสำคัญมาก และเรายังได้จากการทำภารกิจเสริมที่ quest มอบมาให้เราในช่วงต้นเกมด้วย เพื่อเป็นการได้ copper เร็วขึ้นนั่นเอง นอกจากการซื้อไอเทมช่วยเหลือแล้ว ยังมีทีมอัปเกรดที่มีราคาสูง แต่การอัปเกรดนี้จะมอบประสิทธิภาพให้กับสมาชิกทุกคนในทีม และเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นจำเป็นต้องรวมเงินกันซื้อหากเงินไม่ถึงจริงๆนะครับ การอัปเกรดประเภทนี้จะส่งผลให้ไอเทมช่วยเหลือมีประสิทธิภาพดีขึ้น เช่นระเบิดพกได้มากขึ้น จุกระสุนได้มากขึ้น ใช้ไอเทมฮิลแรงขึ้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าเงินเหลือในช่วงเริ่มต้นของเกม ซื้ออัปเกรดได้ก็ซื้อนะครับ เพราะมันจะทำให้ทีมของคุณอยู่ง่ายขึ้นนะครับ และเกมนี้ก็มีระบบ Trauma แบบเดียวกับ Left 4 Dead นั่นก็คือหากตัวละครถูกโจมตีเนี่ย เราจะได้รับบาดเจ็บพลังชีวิตของเราจะแบ่งเป็นหลอดสีขาว สีแดงเข้ม แล้วก็ดำ หลอดสีขาวคือพลังชีวิตปัจจุบัน ถ้ามันหมดขึ้นมาเราก็ down หลอดสีแดงคือหลอดที่เราสามารถใช้ยาฟื้นฟูพลังเติมได้ ส่วนหลอดสีดำคือหลอดอาการบาดเจ็บ ยิ่งโดนตีมากยิ่งบาดเจ็บหนัก และพลังชีวิตสูงสุดของเราก็จะลดลง ระบบมันจะคล้ายๆของเกม Hunt Showdown ด้วยนะครับผม แต่มันจะค่อนข้างเล่นง่ายกว่า วิธีแก้คือต้องใช้ First Aid Cabinet หรือตู้ฮิวในการฮิวรักษา และระบบที่เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงที่ทำให้เกมนี้สามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือระบบการ์ด เราจะได้การ์ดมาจากการเล่นจบในแต่ละด่าน และจะได้แต้ม supply point นำไปปลดล็อกการ์ดใหม่ๆ เมื่อเราได้การ์ดมาแล้วเนี่ยผู้เล่นสามารถนำมาจัด deck ของตัวเองได้ และการ์ดเกมนี้มีอยู่ 100 กว่าใบนะครับผม ดังนั้นถ้าจะเล่นเก็บให้ครบก็อาจจะใช้เวลาสัก 20 ชั่วโมงได้นะครับ ซึ่งการ์ดเหล่านี้นะครับจะสามารถจัดสายการเล่นของคุณเองได้ การจัด deck ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ผู้เล่นนะครับว่าเน้นไปทางสายไหนของตัวเอง อย่างเช่น สายยิง สายหาของ สายตีประชิดทำให้การเล่นซ้ำในแต่ละรอบนะครับมันรู้สึกสดใหม่ แต่ก็ใช่ว่าเกมมันจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะในเกมนี้มีระบบ Corruption Card Corruption Card จะทำหน้าที่เหมือน debuff หรืออุปสรรคต่างๆให้กับผู้เล่น เช่นด่านนี้จะมีหมอกหนาจัดปกคลุมทำให้การมองเห็นยากมาก เสี่ยงต่อการถูก Special Mutation ลอบโจมตีได้ง่าย หรือด่านนี้จะมีศัตรูที่สวมเกราะทำให้การยิงหัวไม่ตายในนัดเดียว ซึ่งทำให้การเล่นของเราแต่ละรอบนั้นมันค่อนข้างแปลกใหม่นะฮะ แต่เอาเข้าจริงแล้วสำหรับผมมันค่อนข้างน่ารำคาญนะฮะไอ้ระบบการ์ดเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆเกมตระกูล roguelite นะฮะในแบบเกม FPS นะ แต่ระบบมันดูไม่เข้ากับเกมมันเลยอ่ะยิ่งเล่นก็ยิ่งคุ้นคิดตลอดเวลาว่าทำไมความยากมันแกว่งจังวะแบบแม่งแกว่งเป็นรถไฟเหาะเลยอ่ะก็น่าจะเป็นผลข้างเคียงมาจากระบบการ์ดของเกมมันนี่แหละ แต่เอาเข้าจริงนะครับเกมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับมันเป็นเกมที่โอเคนะสำหรับผมแต่คอนเทนต์อ่ะการนำเสนอและเนื้อหาต่างๆอ่ะมันไม่คุ้มกับราคาที่ควรจ่ายอ่ะราคาเปิดตัวมันตั้งหลักพันเลยนะคุณกับคอนเทนต์ที่มันธรรมดา มันไม่แพงไปหน่อยเหรอ มันไม่ควรเรียกตัวเองว่าเป็นเกมจากผู้สร้าง Left 4 Dead อ่ะ มันควรจะเรียกว่าเป็นเกมจากผู้สร้าง Evolve มากกว่าถึงจะถูกใช่ไหม แต่ถ้าคุณนะครับอยากหาเกมยิงฝูงซอมบี้มันๆเอามาเล่นแก้เบื่อ หรืออาจจะเบื่อกว่าเดิมก็ไม่รู้นะครับ เกมนี้ก็ยังพอตอบโจทย์คุณอยู่นะฮะ แต่จะดีกว่านะครับถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยจะดีมากเลย ผมแนะนำให้ซื้อเกมนี้ตอนช่วงลดราคาดีกว่า ซื้อพ่วงกับ DLC ของเกมไปด้วยเลย อย่างช่วงหนึ่งที่ผ่านมามันเคยลดเหลือประมาณ 200กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นแพ็ครวม DLC กับเกมหลักแล้ว และล่าสุดก่อนหน้านี้มันเคยลด 90%นะ ราคาเหลือ100กว่าบาทเอง ผมถือว่าคุ้มนะกับเกมที่ผู้สร้างเขาเลิกอัปเดตไปแล้วนะฮะ และนี่น่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เกมนี้หมดความนิยมไว ก็เพราะว่าเกมนี้ในช่วงนั้นอ่ะเขาอัปเดตแต่เนื้อหาเสริมใช้เงินจริงซื้ออย่างเดียว แต่ในทางกลับกันของเกมเก่าเขาอย่าง Left 4 Dead 2 เกมนั้นเขามีเวิร์กช็อปมี mod มี map ให้เราเข้าไปโหลดมาเล่นได้ทำให้เรานะครับได้เล่นเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมจาก community ที่เกมหลักไม่มีด้วยซ้ำนะบางที แต่ในเกม Back 4 Blood นะมันไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เว้นห่างจากช่วงบรรยายไปนานพอสมควรเลยนะครับ ก็หลังจากผมกลับมาจากทหารแล้วนี่แหละ <laughs> คิดยังไงกับเนื้อหาคอนเทนต์บรรยายนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมสัญญาว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีและสวัสดีกันด้วย